ค่ะ นี่ก็เป็นขั้นตอนของการใส่หน้าไม้นะคะ กลึงเขียงเสร็จแล้วเป็นแผ่นๆนะคะ พี่เขาก็จะเอามาใส่หน้าไม้ด้วยกบไฟฟ้าค่ะ เป็นวิธีการใช้เครื่องมือช่างตั้งแต่สมัยดั้งเดิมนะคะ เพราะถ้าเป็นโรงงานใหญ่ๆเขาก็จะใช้เครื่องรีดไม้ ซึ่งมีราคาค่อนข้างสูงนะคะ แต่ของเราอาศัยความชำนาญของช่างเป็นหลักค่ะ เพราะเอกลักษณ์และเสน่ห์ชิ้นงานของเราก็คือจะเป็นงานแฮนด์เมดนะคะ สังเกตว่าการใส่เนี่ยใส่สองด้านทั้งด้านที่มีร่องแล้วก็ด้านเรียบนะคะ ด้านที่มีร่องเนี่ยต้องใช้ความระมัดระวังนะคะ เพราะว่าเวลากลึงออกมาแล้วบางทีขอบทั้งสองด้านไม่เท่ากัน ช่างก็จะต้องมาดูก่อนว่าขอบไหนด้านไหนที่สูงก็จะปรับให้เท่าๆกันกับขอบที่เตี้ยนะคะ แล้วก็ระวังด้านขอบด้วยไม่ให้ใส่ไปโดนขอบด้านข้างนะคะ จะใส่เฉพาะตรงกลางค่ะ เพราะฉะนั้นก็จะใช้ความชำนาญค่อนข้างมากเลยนะคะ แต่ละครั้งที่ทำงานออกมานะคะ เนี่ยค่ะชิ้นงานที่ใส่ออกมาแล้ว จะเห็นว่ามีหลากหลายสีสันมาก มีทั้งสีเข้มสีอ่อน ก็ขึ้นอยู่กับเนื้อไม้ของแต่ละต้นนะคะ แต่ละล็อตที่เราเอามานะคะ ความเข้มความอ่อนก็ต่างกัน แต่จะเป็นไม้ธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดค่ะ ตัวนี้หลังจากเราใส่หน้าไม้เสร็จแล้วก็ต้องเอาไปอบไล่ความชื้นให้แห้งก่อนนะคะ หลังจากนั้นก็จะเอาไปขัดให้เรียบอีกทีค่ะ